สบายดีพี่น้องยามเช้าๆเฮ็ดหยังสองพ่อลูกนี่
สบายดีพี่น้องสวัสดี
เป็นหยังคืออัดหน้าอัดตา
เป็นหวัดก่อนจะไปครับ
พ่อเพิ่นคือคล้ายๆคือว่าอยากเป็นหวัดว่าก็เลยปิดหน้าปิดตาให้นะ
ก็เป็นหวัดอีกแหละ อืมเอา
นอนเออซอนอนแดดน่ะ
เอาเลาะเฮือนก่อน ตากแดดอันนี้แหละทางเฮือนนี่แหละ
อือ บ่แม่นตากแดดเฮ้ย ออกมาข้างนอกพี่น้องเอ้ย
อากาศบริสุทธิ์
รับบริอันอากาศบริสุทธิ์ เป็ดน่ะสงสัยบ่ได้เข้าคอกแต่คือวานนี่พี่น้อง
บินออกมาบางทีนะ
บ่
สิตัดไปซื้อปีกเอาซื้ออันมิตัดมาตัดปีก
มีตัดซื้อตัวใหญ่ๆ
ทำเอ้ยทำเอ้ยทำเอ้ย ทำเอ้ยทำเอ้ยทำเอ้ย
บ่ทอแอ แม่จีดเฮ็ดเวียกเรือนเด้อพี่น้องเอ้ยเราเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เราเมียนเนาะน้ำมอนวนเด้ ก็เลยให้พ่อแอน่ะเอาน้ำโมแทนพี่น้องอุ้มน้ำโมถ่าเนาะ โบเอ้ย
สบายดีป้าลุงว่าไว้สบายดีป้าลุง
ลา
ให้แต่อุ้มเห็นได้นี่
ไปค้างไว้อยู่ห้องพุ่นเด้อเฮ้ยให้อุ้มไว้ มาพี่เฮ้ย
ได้รับ รับได้
มาสิเอาเข้าไปนอนมา
นอนนอนกินนมเด้อทำเด้อพอ
วางมันลง
พอเสร็จเวียกก่อน
อ่ะให้พ่อ
ไป ให้แม่เพิ่นเอาไปนอนพี่น้อง ผ่อนวงนอนเพิ่นแล้วคืนนึงไปนอนเมื่อคืนนี้
จนหนึ่งโมงเมื่อคืนนี่ค่ะ จนเอามาอุ้มสิตักจนนี่นี่ โอ้บ่ได้เว้าบ่ได้เว้า
อืมไม่เว้า
เอาเข้ามานอนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนกลางเว้นนี่บ่ให้เว้าดอกพี่น้องเอ้ย บ่ให้กินนมข้อยก็หลับแต่ตอนกลางคืนนี่ตาเฮานกเขานี่ข้อยบ่นอนกลางคืนมา หลับแล้วพี่น้อง ก็เลือดเสือบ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 แล้วก็หลับเลยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันก็บ่ฮู้เนาะเด็กน้อยมันเกิดใหม่มันยังปรับ สิ่งแวดล้อมนะ <laughs> ยังบ่ได้บ่หรือว่าจั่งใด สิ่งอิหยังกลางคืนนั่นแบบมืนตาแบบบ่หลับบ่นอนเลยเด้พี่น้องเอ้ย ตอนนั้นกลางเว้นนี่บ่งอแงบ่กินนมก็บ่งอแงบ่ไห้บ่หยัง มันแล้วข้อยเสือบเสือบหลับเองหลับเองบ่ให้กินนมก็หลับเองพี่น้อง พ่อเพิ่นก็สิออกไปเฮ็ดเวียกอยู่ข้างนอกพู้นพี่น้องเอ้ย บางทีสิไปอันนั้นเฮ็ดหน้าตอนเช้าเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง ทุกๆตอนเช้าอ้นต้องได้กินข้าวแล้วก็กินยาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ยานี่ระดับเดือนหนึ่งบ่ได้จึงสิหมดพี่น้องยังถุงบักใหญ่นะ เพื่อสิหมด ยาจากโรงพยาบาลพี่น้อง อ้นนะพี่น้องบางทีก็คิดได้เป็นน้ำอ้นกินยาบ่แล้วอ้นปั๊มน้ำนมให้ลูกกินบ่ลูกคือนอนแท้อะนะกลางเว็น อ้นคิดนะพี่น้อง มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่พี่น้องเอ้ย แต่อ้นก็ปั๊มบ่ปั๊มมันก็เบ่งเนาะมันเจ็บนะพี่น้องเราก็ต้องปั๊มออกน้ำนมเรา เนี่ยพี่น้องรับแล้ว ไปบัดนี้ออกไป เบิ่งบรรยากาศข้างนอกพู้นแหละสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้องเนาะ บ่เต้ก็บ่สบาย เป็นหวัด
นี่บ่
ให้เพิ่นกินข้าวแล้วให้เพิ่นกินยาพี่น้องย้านลูกติดหวัดนำ
นี่บ่ <coughs> เป็นขี้กระยืออยู่แล้วปฏิบัติเอ็กเลย
ติดหวัดนำลูกเนาะ
อืม บางทีก็สินอนลุ่มไปหน่อยยาก มันก็บ่สบายเนี่ย เป็นขี้กระยือมันเป็นอะไร
อืมอืม
เอานมให้ลูกกินแน่
เอากินเลยเด้
กินแล้วบ่
อืม พี่น้องแม่จีดเพิ่นก็กระปูที่เพิ่นไปหาขุดนะ ขุดกระปูออกเลยกระปูพี่น้องอื้อตัวแม่ได้นี่เนาะนี่
คั่ว อืมมันมันได้มีแต่น้ำมันมันได้นี่ฮะ
มันมัน อืมมันมันนี่พี่น้องเอ้ยจ้ำกินกับข้าวอ้นนะพี่น้อง ตัวแม่ มันมันกระปูยามนี่กระปู นายามนี่มันเด้พี่น้องเอ้ย
ไก่
พ่อแอเพิ่นก็จักเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยพู้นแหละทำความสะอาดบ่อิหยังเพิ่น เสียหญ้าบ่ บ่เต้ยังไปซื้อผักหอมอยู่พี่น้องเอ้ย
เสียยาอะไร
จะทำต้มไก่เมื่อกี้เพิ่นคั่วกระปูแล้วก็สิต้มไก่ต่อพี่น้อง อันนี้ก็มาข้างหม้อต้มไก่จ้าพี่น้อง ใส่หัวข่าหัวขิงข่าใบมะกรูดเนาะมะขามน่ะ เบิ่งนะโมก็จ้องไม่เฒ่าอยู่พี่น้อง สิต้มไก่ไก่บ้านนะพี่น้องเด้อ
อุ้ยแต่เลยกลัว
ไก่บ้านสองตัวแช่ก่อนเนาะแม่เนาะมันแข็งเด้เพิ่นเอาใส่ตู้แช่ ใส่ช่องฟิตนะมันละแข็งเอาตัวใดก็ได้ตัวใหญ่สำคัญราคาสำคัญหมด โอ้ยใหญ่สูง ใหญ่สูงโอ้ยขี้มูกฮะ นี่หม้อเฮาก็พดแล้วพี่น้อง
เตะมาแล้วอันค้าไป
บ่เต้ก็มาแล้ว ซื้อผักบัวพี่น้องเอ้ย ก็ไปซื้ออันน่ะผ้าเช็ดอันน่ะให้ลูก เอามะขามมานี่เฮ้ยใส่ต้มไก่ ใส่มะขามต้มไก่ใส่ขิงนำเนาะใส่ขิงนำแน่ ไม่ยังเฮ้ยนะ
ตัดมาตัดปีก
จอกเออซื้อจอกอยู่บ่ฮะ
จอกกาแฟ เฮ้ยมันงามกินกาแฟยามเช้าเด้ แล้วจะว่า
เท่าใดนี่ฮะ
สิบสามพันหนึ่งเนี่ย
อืม
พอดี
เท่าไดก็
อยากเฮ็ดไฮโซอีก
บ่มันมันใส่กับน้ำร้อนแล้วมันกินกินคัก
เออ
มันคือตองอื่น
มันมีงวงจับแก้วจับแก้วข่อยมันมีงวงข่อยจับมันฮ้อน
เออมีงอกจับ อืม
อืม
แล้วซื้ออีก
แล้วยังซื้ออีก
เออ
ซื้อจักสี่ห้าอันนี่เนาะ
เออไว้ใส่กินกาแฟแล้วแขกคนมาก็เออ
อันนี้มีกระตัดนี่ซื้อมาตัดปีกเป็ดเด้อพี่น้อง
ปีกไก่ ปีกเป็ดปีกไก่
ปีกเป็ดมันน่ะนะมันบิน เลยซื้อมาตัด
ได้บ่หัวหัวมันเนี่ย
ลูกเขยกับพ่อเฒ่าพี่น้อง อ่าเพิ่นบอกวิธีกัน บอกวิธีการเฮ็ดฟาร์มกบ
อืมแต่มาบ้านแล้วค่อย
บ่เต้อยากได้อีกพี่น้องอยากได้อีกอันหนึ่งเฮ็ดอยู่พูนแจหัวพุ่นแหละว่าฟาร์มกบเนาะพี่น้อง เลี้ยงมีคนซื้อก็ขายแบบนี้นะ
มันสิเรียก
คือปลาดอกปลาดุกปลาหยังเราก็มี
กบนะบ่ทันได้เอาลงได้กบนะเดี๋ยวปลาลงก่อน
สิเอาปลาลงก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายามหนาว
ดูจำศีล
ฤดูจำศีลมันเข้าเบ้ากบมันก็เลยบ่ได้เลี้ยงสิเอาปลาน่ะมาลงก่อนวิทย์ยามหนาวพู้นแหละพี่น้องสิเอากบมาลงเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเอาตัวนั้นลงเลยเบิ่งก่อน
เบิ่งพี่น้องแม่จี้ก็โอ้ยฮะ หลานก็ยืนเผาอยู่ฮะ ผ้ายาง สองแสนหก พี่น้อง
ลองแกะเบิ่งเป็นได้สองแสนหก
สองแสนหก บ่เต้เพิ่นเว้าในคลิปว่านี่ สามร้อยกว่าบาทบ่แม่นสามร้อยกว่าบาท
เท่าไหร่
เอาเอาไปให้แน่นี่อีแม่เราเฮ็ดกินอยู่นี่
ลง
อีแม่เราเฮ็ดกินอยู่อะให้แน่
มามา
มันหนาเลยตัวนี้
มา
กับกาบไป สามร้อยกว่าบาทมันบ่แม่นมันตกอยู่สี่ร้อย สี่ร้อยปลายสี่ร้อยกว่าบาทนี่แหละ
โอ้กว้างเลยนะ
บ่แม่นสามร้อยกว่าบาทเพิ่นเห็น
กว้างขับเลยขับบ่อเลย
ผักตอกผักตบผักอะไรไปเอามาปลูกใส่เลย
อ๋อกว้างเลย
ป้ากว้างอะไรผู้
มันมาท่าที่
ป้ากว้างอะไรเจ็ดเมตรเลย
เออเจ็ดแปด กว้างอะไรสิบสี่กว้างกว้างสี่ ความกว้างสี่ความยาวสิบ
ปูอยู่ห้องโถงพุ่นละเฮ้ย
เจ็ดแม็ก
อ๋อกว้างอะไรนี่นะใหญ่อะไรนะได้ตัดครึ่งพุ่นแล้วฮะวันนี้ฮะ
เออตัดเพิ่มเหลือเขาไว้ใส่นะคุณแม่เขาดี
เออ เออลูกข่อยสิตื่นแล้วเนาะ คนน้อยเฮาก็นอนพี่น้อง อืมเพิ่นนอน ตื่นแล้วอยากเลยนี่ ตื่นแล้วเฮ็ดหยังก็บ่ได้เป็นเฮ็ดเลยแม่นี่เมื่อคืนนี่หา มื่นตาโลกโลบ่ได้นอนเลยพี่น้องเอ้ย สิปูได้บัดนี้เนาะ
มันแทกเบิ่งเอาทำได้ทำนี่แล้วต้องตัด
ปูฟาร์มกบเพิ่น ซื้อเมื่อวานนี่พี่อยากเพิ่นอยากได้อ้นเลยซื้อ ให้ข้อยซะว่า เฮ็ดแล้วแล้วก็แล้วว่าซั่นอ้นก็เลย ซื้อให้ซะพี่น้อง
เอาไปนอกเบิ่งเบิ่งว่า เอาลงเอาเอาขึ้นขั้นใด
เหลือพอเฮาว่าเนาะ
เรือได้เคยโยกลงเรื่อยแล้วเคยเห็ดตู้เป็นน้องเลยซ่านมันสิเรือไปเลย
เอามีแต่สองเมตรบ่อันนี้ค่ะความกว้างมันบ่ฮอดซ้ำเมตรปลายนี่ อันความกว้างของมันสี่เมตรพู้น
เคยเห็ดอันนั้นมันขึ้นเครื่องเครื่องมันสิเด้ เขาแพงมาแต่
แล้วขึ้นแบบนี้เลย มันเที่ยงมันนั่นเลย จะก็ออกไปอยู่นอก อาหาร ออกไปอยู่นอกก่อน แล้วเดี๋ยวขึ้นมาเอาต้นเลยแล้วเขาจะตัด
หม้อต้มไก่เฮาก็พดแท้พดว่าพี่น้อง ทางนี้กำลังฟัก ฟักตอนไก่เอาลงหม้อ เอาพี่น้องคลิปนี้อ้นก็สิไปก่อนเพียงเด้อไปเบิ่ง น้องออโต้ก่อนพี่น้องเอ้ย ปะ ให้พ่อเฒ่ากับลูกเขยเพิ่น เฮ็ดฟาร์มกบกันเนาะเพียงเนาะ แม่จีดเพิ่นก็เฮ็ดแต่ต้มไก่คั่วกะปูพี่น้องอาหารเช้าเฮาบางทีเพิ่นก็ว่า บ่อยากคั่วก็เอามาป่นเพิ่นว่า
เพราะเอาขึ้นได้จะขึ้นได้
ได้
แล้วก็รู้
ก็ลงอะไร ลงมันลงอะไร เอาไปใส่ มันเรือมันจุกมันที่แต่ที่มันที่มันเคิร์ฟ
แม่นความพ่อไปแล้วจึงตัดบัดนี้เอาน้ำใส่แล้วจึงตัดบัดนี้
เออแล้วมาว่าดำลงก่อน
เอาไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง